เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นครับแม่บี
น้องบีมไม่สบายเขาปวดท้องท้องเสีย
ไม่สบาย หยุดเรียนมากี่วันแล้วครับ
หยุดเรียนไปสี่วันแล้วครับ
ตั้งแต่
วันนั้น
อังคารวันนี้วันศุกร์
ใช่แต่นี่ก็ดูดีขึ้นแล้วตอนแรกๆปวดเยอะกว่านี้
ไปเรียน อืม ไปหาหมอที่คลินิกหมอหมอว่าเป็นอะไรครับอธิบายนะครับ
ก็ลำไส้อักเสบนั่นแหละ
กดไหลย้อน อันนี้คือ
เกี่ยวเกิดจากพวกเชื้อแบคทีเรียใช่
อาหารการกินอืมกิน
ทำให้ท้องเสียเขาท้องเสียด้วย
ใช่น้องๆเนี่ย ห้ามกินอะไรที่สกปรกนะอย่างเช่นมือเนี่ยบางทีอ่ะเด็กๆอ่ะชอบอมมืออืมอะไรที่สกปรกอ่ะอย่าเอาเข้าปาก
ต้องล้างมือก่อนทุกครั้ง
ใช่ล้างมือให้สะอาดส่วนบีมเนี่ย เพิ่งจะเคยเป็นครั้งแรกนะที่หยุดเรียนนานขนาดเนี้ย
ใช่
ปกติป่วยอ่ะไปหาหมอกินยาชุดเดียวก็หายแล้วแต่เนี่ย
ไปหาหมอมาสองรอบ
ใช่อาการก็คือปวดท้องท้องเสีย พอกินอะไรเข้าไปก็ปวดท้อง
อืม
แล้วหมอบอกอะไรมีลมในกระเพาะด้วย
ใช่นี่
อืม
เมื่อวานนี้แม่บีพาไปหาหมอมารอบที่สองก็รับยาเพิ่มมา
กินยา อ่ะโอเคตอนนี้ได้เวลากินยา
แล้วจะบอกเคล็ดลับการกินยาให้ไม่ขม
ใช่
อ่ะบอกมา
ก็คือถ้ากินเสร็จให้กินน้ำตามใช่ไหมแล้วก็
อืม
หาอะไรก็ได้วิตามินซีก็ได้กินตาม
อืมเกี่ยวกันเหรอ
อมไง เขาเพื่อแบบว่าบางทีอะ
อ๋ออมล้างปากล้างปาก
ยาเม็ดอะเขาจะมีรสชาติแบบติดติดลิ้นเขาก็เลยเอาวิตามินซีเนี่ยอม
อืม อืม
นี่วันนี้มื้อเที่ยงมื้อเที่ยงเขามีกินตัวเดียวนะ
อ่ะเหรอ
อ่า
อ่ะกินตัวเดียวกินก่อนกินก่อน
นี่ถ้าเช้าเช้าเนี่ยเขาจะกินเช้ากลางวันเย็นปกติกินสามเม็ด
อ่ะอ่ะโชว์กินอันนี้ก่อนอืม
อันนี้กินมื้อกลางวันเม็ดเดียว
เม็ดใหญ่มากเลยอ่ะ
กี่สิบ
นี่
หน้าตอนปวดท้องเป็นไงไหนทำหน้าให้เพื่อนๆดูดิปวดท้องอ่ะ
แม่เปิดแล้ว
เรียกแม่ตลอดปวดท้อง
ปวดท้อง นี่บีมเขากินยาเม็ดได้แล้ว นี่เม็ดสีส้มเม็ดใหญ่
อุ้ยเม็ดใหญ่มาก
นี่อ้าว
กินน้ำหรือกินยาก่อนอ๋ออมยาเลย
กินยาไปก่อนครับ ก็กินน้ำตามเข้าไป
เกือกเกือกเลยเหรอ่ะ กินไปละ
ใช่
โอ้โห อ๋ออมวิตามินซี
อมวิตามินซีเพื่อแบบว่าให้ลิ้นไม่ขม
อืม
แล้วเดี๋ยวมื้อเย็นมีกินอีกเดี๋ยวมาดูมื้อเย็นน้องบีมกินกี่เม็ด
อืม นี่ยาอะไรครับ
อันนี้ยาลดกรดก่อนอาหารครับ
ก่อนอาหารยาลดกรดมากินโชว์ใครที่กินยาเม็ดยังไม่เป็นดูบีมครับ
หนึ่งเม็ดก็แค่เม็ดหนึ่งพอ
วิยา สีส้มเลยอ่ะ
อุ้ย เอส ซี พี เอ้ยไม่ใช่นี่วิตามินซี
อ๋อวิตามินซีอ๋อยาคืออันนี้ครับอ่ายังไงครับ อมยาแคปซูล
สวบเข้าไปเลยไม่กลัวรสชาติ
สวบเข้าไปแล้วก็ดูด แล้วก็กลืนตามด้วยวิตามินซีแต่แคปซูลมันไม่มีรสชาติอะไรเลยนะบีมอ่า
ใช่ <laughs> ใช่
อ้าวลืม
แล้วมื้อต่อไปคือหลังอาหารใช่ไหมครับ
ใช่ครับเดี๋ยวกินข้าวก่อน
โอเคหลังจากกินยาก่อนอาหารไปตอนนี้ก็ถึงเวลากินข้าวครับหมอบอกว่าให้กินอาหารอ่อนๆก่อนนะครับ คุณกินอะไรครับ
ไข่ต้ม
ไข่ต้มเหรอครับแล้วคุณคิดว่าจะกินหมดไหมครับชามเนี่ย
ต้องรอดู
นี่กี่ใบครับไข่กี่ใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
บีสั่ง ใส่มาให้เขา
สองใบ
สองใบเลยเหรอโอ้ ต้องกินคำใหญ่มากเดี๋ยวติดคอ ไข่ไข่กับอะไรครับ
รส ไข่กับข้าว
เห็ดหอมใช่ป่ะ
รสชาติมันเหมือนไข่ต้ม
เหรอก็ไข่ต้มไง ตอนนี้ก็ได้เวลากินยาหลังอาหารครับ
ใช่ครับ
เขากินข้าวไปเกือบหมดจานเลยครับทุกคน
สองเม็ดครับ
สองเม็ดเลยเหรอครับ
ใช่
อุ้ยบีมสองเม็ดเลย
ให้ให้คิดว่ายาเป็นขนมหรือเยลลี่ก็ได้จะอร่อยทันที
อืม ตอนนี้หน้าไม่ปวดท้องนะครับยังยิ้มแย้มแจ่มใส ถ้าปวดท้องหน้าเป็นไงครับ หน้าเป็นไง
อ่ะปวดท้องอ่ะ
หน้าหน้าหน้ายังยังปวดไม่พอหน้ายังไม่ได้
โอ้ โอ้
เอ้ย
โอ้ โอ้
ยังก็ยังยังไม่พอยังไม่ได้ยังไม่สมจริง
จะให้ acting ยิ่งกว่านี้อ่ะโอ้ย
โอ้ใหญ่มากเลยอ๋อแคป
เม็ดใหญ่เม็ดใหญ่แคปซูล
แคปซูล
เริ่มละ เริ่มเจ็บ
ถ้ามันลุก
ขาขากระแทกเก้าอี้
ไม่ได้ปวดท้องนะ ขากระแทกเก้าอี้เจ็บโอ้สองเม็ดครับผม มา
เตาตะแนว
อะไรของคุณ
อืม
โหกระติกน้ำอันใหม่ครับ
แมว แมว
ไหนไหนขอดูก่อนคุณกินจริงเปล่าอ่าอ่า
แมว แมว
ดีๆเดี๋ยวสำลัก โอ้โหกินไปแล้วเหรอ
ใช่
วิโยนทิ้งเปล่า โอ้กินไปอีกเม็ดแล้วครับ หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
วิ เร็วมากเลยเช้าอีกวันแล้วนะครับวันนี้เป็นไงครับอาการปวดท้องมีบ้างไหม
ตามด้วยวิตามิน
ก็ แทบจะไม่มีเลย
อ่ะได้เวลากินยาพอเขากินข้าวเสร็จแล้วยาวันนี้ก็จะมีแคปซูลกับยาเม็ดนะครับ คุณกินช้าๆนะครับกล้องผมถ่ายไม่ทันอ่าอมไปแล้วแล้วก็ดูดน้ำตามเข้าไป
ต้องรีบกินไงเดี๋ยวขม
อมเข้าไป โอ้ย เร็ว
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว สุดท้ายนี่ไม่ใช่ยานะเป็นวิตามินซี น่าจะหายแล้วละมั้งเออดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้นแล้ว ได้ เดี๋ยวไปโรงเรียนได้แล้ววันจันทร์นี้
อืมหยุดไปกี่วัน
หยุดไปสี่วัน
โอ้โห
เพื่อนๆไม่ได้เจอหน้าเลย
เพื่อนเรียนไปถึงไหนแล้ว
ยาหลังอาหารครับ
ยาหลังอาหารครับ สรุปนะครับบีมหยุดเรียนไปอังคารพุธพฤหัสศุกร์สี่วัน แล้วก็วันเนี้ยวันอาทิตย์วันนี้เป็นวันแรกที่ไม่มีอาการปวดท้องใดๆเลยอืม
ก็ปาบอกให้กินช้าๆ
อ่ากินยาอ่าอ่าตกลงยังไงอ้าวกิน
อืม ดี
อืม
ๆเอาไปวิตามินซี
อ๋อต้องตามด้วยวิตามินซีด้วย
ไปอม
โอเคหายแล้ว สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ครั้งแรกเลยที่บีมป่วยแล้วหยุดเรียนอืมหลายวัน
หลายวันปกติ
ปกติหยุดวันเดียว
ป่วย วันวันเดียวแค่นั้นแหละก็หายแล้ว
เออ